ย่าวันนี้จะมา
ตอนนั้นเจ็ดสิบสาม
บอกว่า
หัวหกสิบเจ็ดเอ้ย
นี่เป็นคนที่วาดแบบ
ไม่ใช่หกสิบห้า
น้อยกับผมด้วยไงล่ะ
มากมา อลังการใหญ่โลก
จริงๆช่างไปช่างเมื่อวานนะยี่สิบสี่
หน้าหน้าแบบเล็กมากเลยอะแต่ตัวใหญ่ใหญ่มาดูหน้า
ช่างก่อนไม่กินข้าว
กินกินกินนะ
คน คนคือแบบคน
แต่ดึกๆไม่กินมาก่อนนี้กินดึกเดิน
วาดไหม มา
โบมหนักเท่าไหร่
หายต่อดิ
อะไร
ดึกก็กินอ้วน
เห็นนิดนิด
โอ้ย
ด้วย
อุ้ยยายขาหักแล้วต้อยเอาน้ำมากินหน่อยดิ
เห็น เอ้ย
กินน้ำเขายัง
หน้าหน้านิดหนึ่งมะ เนี่ยนิดนึง นิดหนึ่งนิดเดียวเองออกสื่อ YouTube
ออกเนาะโอเค โบโบเล้าหรือพี่เขาเดี๋ยวเถอะ
น่ารัก น่ารักจังเลย
โบมหนักเท่าไหร่โบ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
จะได้อ้อยมาด้วยนะไม่ต้องหาโต๊ะนั่งหน้าบ้านเลย
น่ารักจังเลย
เออไก่
ดิ้ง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 
เมื่อคืน มาบ้านเช่าในซอยยี่สิบเจ็ด